ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  Honda Jazz นะครับ Honda Jazz GD
ครับ
05 น้ำยาแอร์หาย ครับนี่มาน้ำยาแอร์เกลี้ยงเลยครับจะถอดตู้แอร์ดู
ได้ยังไง
นี่เลย
ผมก็เอามันทอดแล้วก็น้ำมันรอบหลังสุดนี่น้ำมันคอมลงที่ท่อระบายน้ำ
ครับอะไรก็ถูก ตั้งแต่หอยแมงภู่โลละ30ลวกนั้นเรียบร้อยเดี๋ยวนี้นะไม่มีทาง ลูกชิ้นก็ขึ้นไม้เท่าไหร่แล้วปลาก็ตัวเท่าไหร่แล้วสมัยก่อนปลาจานละ20เยอะแยะเดี๋ยวนี้
ฟิลเตอร์ครับ ฟิลเตอร์
พอไม่ทราบ
นี่ก็ถอดพวกนี้ออกให้หมดนะครับ
เป็นไงครับเละไหม
ยังไม่ถึงอะ
เพราะว่าจากล้างคราวที่แล้วมานานพอสมควรอ๋อแสงบัง
ถอดฝาปิดออกมาแล้วครับ ฝาปิดน็อตยึด1 2 3 4 5 ตัว มี5 ตัว เดี๋ยวคอยเย็นออกมาแล้วครับนี่คอยเย็น ดูสภาพคอยเย็น สภาพคอยเย็น โอ้โห
เหมือน
สภาพคอย ใส่เด็กออกมาดำนะครับดำนี้ อันนี้ถือว่าดำเลยฮะ ถือว่าดำนะฮะ อย่างนี้ถือว่าดำนะครับ โอเค คอมเพรสเซอร์แอร์ครับ โอ้โห ดินเต็มมาเลย
11ต้องนอนไม่ต้องนอนโรงพยาบาล
คอมก็ยกมาทั้งลูกเลยครับทั้งสายด้วยเพราะว่า ถอดหัวสายไม่ได้จะสาย หัวสายน็อตขาดมา แย่เลย ก็เลยจนมาทั้งสายเลยหัวสายมันแน่นมากที่ลองขัดดูแล้วฮะ หัวสายแน่นมากครับ ถ้าฝืนไขเนี่ยมีสิทธิ์ขาดได้ ดูครับ <laughs> ถ้าขาดมานี่ ต้องเปลี่ยนคอมใหม่เลย หรือไม่ต้องมานั่งแก้ไข นั่นทั้งสองตัวครับที่ลองดูแล้วโอ้โห อัดแน่น มากเลย ถ้าฝืนจะขืนขัดไขได้ขาดแน่ๆ แล้วยกมาทั้งสายเลยดีที่มันถอดออกมาทั้งสายได้ ถ้าถอดออกมาทั้งสายไม่ได้เนี่ยโห งานงอกเลยครับ จะล้างแผง Honda Jazz นะครับ นี่คือด้านออก ด้านเข้าฝั่งนี้ นี่คือด้านเข้าครับ นี่คือด้านเข้า มันเละเทะไปเลยครับแผง ล้มหมดละ แผงล้มหมดละ โอ้รถมันก็นานแล้วนะครับ เดี๋ยวล้างก่อน ออกมามันจะทรายทั้งนั้นเลยครับ มันจะทรายเต็มเลย นี่แค่เคาะอย่างเดียวยังไม่ได้ล้างเลยแค่เคาะก่อนไล่น้ำก่อนครับไล่น้ำก่อน สุดๆครับ ดำสุดๆครับ ดำสุดๆ ดูน้ำมาแล้วนะครับ มันจะทรายอย่างนั้นออกมาเลยครับทรายทั้งนั้นเลย ออกมาดำแล้ว ออกมาข้างล่างนี่ดำเลย ยิ่งไล่ยิ่งดำนะครับ ยิ่งไล่ยิ่งดำ โอ้โห ยิ่งไล่ยิ่งดำ ยังไม่ลงน้ำยานะครับ ไม่ออกมามีทรายนะครับ มีทรายทั้งนั้นเลยออกมาเนี่ย มีเม็ดทรายทั้งนั้นเลย มีเม็ดทรายทั้งนั้นเลยออกมาครับ มีเม็ดทรายทั้งนั้นเลย ยิ่งไล่ยิ่งดำ เราลงยาก่อน ครับล่างมามีแต่ทรายนั่นนะครับนี่เม็ดทรายเต็มหมดเลย ดำๆนี่เม็ดทรายนะครับทราย เม็ดทรายนั่นเลยนะครับ เม็ดทรายก็เต็มนะครับ ลงยานะครับฉีดก่อน ยาฉีดรอบแรกก่อน ขาวขึ้นนะครับขาวขึ้นแล้ว เป็นสีขาวแล้วครับ แล้วขาวขึ้นแล้ว แต่ขนาดลงยารอบแรกมัน โหน้ำยังดำเลยครับ มันใช้จริงๆครับ ดำดำดำ อีกรอบสองครับดูอีกด้านหนึ่ง เมื่อกี้ด้านนู้นด้านออกนี่ด้านเข้า โอ้โหย้อนประเด็น โอ้โห ดำไม่เลิกครับดำไม่เลิก ดำไม่เลิก ข้างบนมันจะดีหน่อยครับข้างล่างมันเละหมดแล้ว ด้านนี้ไม่อยากฉีดเยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันเละ โดนหินโดนทรายเละหมดแล้วครับ บูบี้บูบี้ยับบูบี้ไปแล้ว ขาวแล้วครับขาวแล้ว น้ำขาวแล้วไม่ดำแล้ว น้ำขาวแล้วครับน้ำขาวแล้ว หมดดำแล้ว น้ำยาหมดแล้ว โอเค โอเคเรียบร้อยล้างแผง ก็ล้างให้แล้วครับ ก็ได้ประมาณนี้ <laughs> ก็ ใช้เวลาล้างพอสมควร ได้ประมาณนี้ครับ หัวสายนี่ถอดไม่ออกครับเพราะว่า กลัวน็อตขาดน็อตขาดแล้ว <laughs> งานเข้าเลย ก็ดีกว่าเดิมครับ เอา
แล้วก็ใส่คอมไปแล้ว
ใส่ คอมก่อนเราอัดแน่นนั่นเอง ใส่ไปพร้อมสาย เพราะว่า เดี๋ยวเขาใส่คอมก่อน คอยเย็นเข้าไปแล้วครับ ใส่ฝาปิด ใส่ฝาปิดแล้วก็ยึดน็อต ยึดน็อตก่อน ใส่วาล์วเข้าไปแล้วครับใส่วาล์วเข้าไปแล้ว ใส่วาล์วใส่หัวสายเข้าไปแล้ว ใส่วาล์วใส่หัวสายเข้าไปแล้ว
อัสอุ้ยอ่ะ
ใส่
เรียกสิ
ทุกอย่างเข้าไปแล้วครับใส่มอเตอร์โบโวไปแล้ว
พ่อครับ พ่อครับสิ
ใส่เข้าไปแล้วครับตัวนี้ก็มีน็อตตัวนี้ตัวหนึ่ง กับมีน็อตนี่ตัวนี้หนึ่ง ตัวนี้ตัวหนึ่งแค่นี้เอง ข้างล่างตัวหนึ่ง ข้างล่าง โอเค ข้างในเนี่ย ฟิลเตอร์ใหม่ด้วยนะครับฟิลเตอร์ใหม่
ต่อไปละได้ไปใส่พวกนี้ต่อ
เปลี่ยนฟิลเตอร์ใหม่ ใส่เข้าไปแล้ว นี่สะอาดสะอ้านขึ้นนะครับ สะอาดนี่ก็ ใส่สนิทแล้วครับ ตอนมาจะอ้าครับใส่ให้มาละ ลึกมาใส่ให้ทีเดียวเลยไปแล้วครับตัวนี้ก็ดึงออกมาเฉยๆตัวนี้ นะครับตัวนี้ดึงมาเฉยๆใส่เข้าไปแล้ว สตาร์ทเครื่องเติมยาแอร์แล้วครับ พัดลมทำงาน2ตัว พัดลมทำงาน7.2 ไป 7.9 7.0 นะ 7.0 7.2 เอา 6.5 กับ 6.3 6 องศาครับตัดไป6 เติมยาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวประกอบกันชน เดี๋ยวประกอบกันชน เดี๋ยวประกอบกันชน ใส่กันชนเข้าไปแล้วครับ ใส่กันชนเข้าไปแล้ว ก็จะอยู่ประมาณนี้ ข้างในก็ประกอบเรียบร้อยแล้วครับ ข้างในประกอบเรียบร้อยแล้วครับข้างใน จะเจอ